กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบอีกเช่นเคย เกี่ยวกับการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทไปอีก สาม เดือน ทางด้านสบส.ยินดีต่อมาตรการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน โดยเพิ่มวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทไปอีก สาม เดือน คือเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม หกสี่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาท หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาท วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาท โดยจะเป็นการเพิ่มวงเงินเหมือนในรอบที่ผ่านมา ผู้มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ปกติจะได้รับเงิน สามร้อย บาทต่อเดือน แต่จะเพิ่มให้เป็น แปดร้อย บาท ผู้มีรายได้ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ปกติจะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือน แต่จะปรับเพิ่มวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เจ็ดร้อย บาท ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวรัชดาธนาดิเรก ได้กล่าวยืนยันอีกว่า วันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา ทางสบส.ได้มีมติเห็นชอบ เพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีก เพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน โดยเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน โดยจะให้เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน คือเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะให้เดือนละ ห้าร้อย บาท หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ